ป้าดาวจะพามากิ๋นแก้วมังกรสีแดงเนาะเจ้า แก้วมังกรค่ะ กับอันอะโวคาโดเนาะ ปอกเรียบร้อย หั่นเรียบร้อยแล้วเจ้า มาเนาะเจ้า มากิ๋นกับกั๋นเนาะเจ้า กิ๋นแก้วมังกรเนื้อสีแดงเนาะ นี่เจ้า จะมานั่งกิ๋นนี่เนาะ คงหันแต่อันผลไม้แหละ ใผชอบกิ๋นผลไม้มาตางนี้นะเจ้า ไปซื้ออันแก้วมังกรมาวันนั้นแหละเจ้า แต่ยังบ่ได้กิ๋นเตยกั๋นเนาะ กาแก้วมังกรลูกนี่ ประมาณ 100 บาทบ้านเฮาเนาะ แก่นนึ่งอะ 100 บาท เป๋นบางช่วงเจ้า เป๋นบางหน้า บางหน้าก็ 100 ป๋าย เป๋นบางห้างอี้เนาะ ของกิ๋นเล่น บางคนก็บอกว่า ถ่ายกับข้าวว่าจะได้บ่หื้อหันหน้าว่ะ อันนี้มันเป๋นแฟลตเจ้า ตี้ป้าดาวอยู่มันเป๋นแฟลตเนาะ แต่ทีนี้เต๋าแก๊สกับซิงค์น้ำเนี่ย อ่างน้ำนี่แหละ ตี้ล้างถ้วยล้างจ๊อนเนี่ยมันติดกั๋นเนาะ เมืองนอกก็จะแป๋งแบบนี้เจ้า ติดกั๋นเลย อ่างน้ำแล้วก็เต๋าแก๊ส แล้วก็เข้าได้หน้าเดียวเจ้า อีกสามด้านนั่น มันมี อย่างบ้านเฮาเต๋าแก๊สนี่ มันจะอยู่ได้สองด้านสามด้านเนาะ ถ้าบ้านเป๋นหลังเนาะ อันนี้มันเป๋นแฟลต เข้าได้ด้านเดียว ด้านตางหน้า ตี้ป้าดาวอันเอามือถือตั้งนี่แหละ เอามือถือเสียบไม้อันเซลฟี่เจ้า แล้วป้าดาวก็อยู่ด้านตี้มือถือนี่แหละ มันจะหันหน้าป้าดาวได้จาใดเนาะ แล้วตังบนนี่มันเป็นเพดาน จะบ่มีกี่เกาะที่ห้อยเลยโทรศัพท์นะมันเป็นแฟลตป้าดาวอยู่ตึกของรัฐบาลเจ้า ตรงที่เตาแก๊สหันก็ ตีขอบเป็นเล็กนั่นนะนั่นแหละเอาเตาแก๊สเข้าใส่ตรงกลางหัน เคยเห็นถังแก๊สมันป้าดาวก็บ่เคยเห็นมันก็ เพราะเปิ่นใจแก๊สมาจากใต้ดินเจ้า แก๊สเมืองนอกเปิ่นจะมาจากใต้ดินเนาะในเมืองเนาะ บ่ใจซื้อแก๊สเป็นถังอย่างบ้านเฮานะ มาจากใต้ดิน เข้าได้ด้านเดียว เตาแก๊สมันป้าดาวเปิดแปลงแบบนี้เนาะ มาอยู่บ้านเปิ่นเมืองเปิ่นมาเลือกมากแบบนี้อยู่ไม่ได้อยู่แล้วเจ้า ถ่ายได้เต่าที่ถ่ายเนาะถ่ายมาแบบนี้ประมาณ2 ปีแล้วเจ้า เวลาป้าดาวถ่ายกับข้าวจงสังเกตตาตีป้าดาวทำครัว ขอบตีตั้งหม้อข้าวหม้อแกงน่ะตีเป็นเล็กนั่นน่ะอันนั้นแหละคือผาผนัง เจ้านั่นน่ะ ป้าดาวก็เลยอู้เข้าใส่ในนี่เนาะหมูอธิบายจะได้ จะไปตอบตัดติคอมเมนต์มันก็ยาวนะ นั่งกินข้าวเนี่ยเจ้าถ้าจะให้หันป้าดาวแต่อย่างก่อนๆนะป้าดาวต้องเอาเก้าอี้นั่งเนี่ยหนึ่งตัวแล้วไปหากล่องหาลังมาประมาณ2 กล่อง เอามาตั้งไม้เซฟี่แล้วโทรศัพท์เขาเสียบ ต้องทำแบบนี้นะพอป้าดาวถ่ายแล้วป้าดาวก็ต้องมาเก็บโต๊ะเก็บตังค์เนี่ย มาทำดีกว่าเจ้าเนยเนาะ ถ้าจะหันก็หันแป๊บๆหนึ่งตอนที่ป้าดาวจะนั่งกินเหมือนทุกครั้ง ทีนี้พอจะกินแต่ก็ กดโทรศัพท์ลงก็มาหันกับข้าวเอียกันเนาะ ก่อนๆมาที่ฮือนั่งหันกินนะป้าดาวต้องเอาลังเอาอย่างมาต่อกันเจ้า เอาเก้าอี้ เพราะป้าดาวทำคลิปคนเดียวเนาะ บ่เคยมีไผมาช่วยกำกล้องแม้แต่ครั้งเดียวเลยเจ้า มันเป็นแบบนี้ คนบ้านเก่าเปิ้นจะบ่เรียกร้องหื้อหันหน้าป้าดาวเลย เพราะเปิ้นฮู้ว่าป้าดาวอยู่แฟลตเนาะ อยู่แฟลตเนี่ยมันลำบากนะเจ้า ก๋านถ่ายทำนี่นะ บ่ใจ้ว่าง่ายๆ นะเจ้า ห้องครัว โต๊ะรับแขก ตี้ป้าดาวนั่งกิ๋นบ่าเดี่ยวนี้ ห้องเดียวแค่เนี้ย มันใหญ่ก่ะ ตึกหลังนี้ CLDK ห้องนอนสามห้องใหญ่ ห้องน้ำ ห้องส้วม อย่างละห้อง เปิ้นแยกหมดนะ เมืองนอกเปิ้นจะบ่เอารวมเนาะ ห้องน้ำห้องส้วมเนาะ เปิ้นจะทำเป๋นคนละห้อง คนละห้องเลย เปิ้นจะบ่เอารวมเด็ดขาดเลยเมืองนอก ห้องน้ำอยู่ตี้ ห้องส้วมอะ อยู่ตี้เจ้า โต๊ะรับแขกตี้ป้าดาวนั่งกิ๋นนี่คือโต๊ะกับข้าวนี่แหละ ถ้าใผไปใผมา เปิ้นจะโทรมาบอกก่อน มาก่อน ป้าดาวต้องเก็บของบ่ลุกอุบอาบตี้โต๊ะกับข้าวเนี่ยออก นี่ก่ะ นี่มันเป๋นห้องครัวเจ้า แต่ตี้ป้าดาวนั่งกิ๋นเนี่ย มันจะมีห้องเดียวแค่เนี้ย นอกนั้นเป๋นห้องนอน ไปถ่ายได้บ่เจ้า ขนาดป้าดาวไปถ่ายตังนอกนะเจ้า ป้าดาวอยากจะหื้อถ่าย ป้าดาวก็จะต๋าย แต่มันบ่มีใผกำโทรศัพท์หื้อเนาะ ใผบ่ต้องมาเรียกร้องอะเจ้า ว่าถ่ายกับข้าวต้องหื้อหันหน้านั่นนะ มันเป๋นไปบ่ได้เนาะ มันตัดตี้เต๋าแก๊สมันเข้าได้ข้างเดียว ป้าดาวต้องยืนเอียงเข้านะเนี่ย เต๋าแก๊สเนี่ย ป้าดาวอยู่เกิ่งนึ่ง เอาโทรศัพท์วางครึ่งนึ่ง ทุกวันนี้กนหม้อข้าวหม้อแก๋งต้องเอียงข้างเข้า เพราะว่าจะไปทิ่มโทรศัพท์ก็บ่ได้ เพราะป้าดาวเอาโทรศัพท์เอียงกั๋นหั้นนี่ไง มันเป๋นแบบนี้ มันเข้าได้ด้านเดียวอะ ด้านข้างด้านหน้ากับข้างเป๋นซิงค์น้ำ ด้านตะวันตกเป๋นฝาผนัง ด้านทิศตางใต้เป๋นฝาผนัง ป้าดาวอยู่ทิศตะวันออก โทรศัพท์อยู่ทิศตะวันออก ตังบนก็จะเป๋นคือเป๋นแปอย่างบ้านเฮาเนาะ นี่แหละ ไผ่เข้ามาชมคลิปนี่คงจะได้หันปะได้ยินป้าดาวอู้เนาะ ตอนทำกับข้าวนี่ บ่มีไผเคยเห็นหน้าป้าดาวกับเตือตอนทำกับข้าว2 ปีมานี่ เพราะมันเป็นแฟต แล้วบอกจะมีไผมากำกล้องเขาแล้วเจ้าป้าดาวทำคลิปคนเดียว เข้าใจกำว่าทำคลิปคนเดียวก็เจ้า เออ อร่อยเจ้าแก้วมังกรกินไปกินไปกินอู้ไปอู้ไปปหมดจานเลยเนี่ย อิ่มแล้วเจ้า ผมไหวแล้วเนาะ เดี๋ยวป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้ามันเยอะเนาะอะโวคาโดเป็นจานเนี่ยอร่อยแก้วมังกรเนี่ยมันจะหวานนะเนื้อสีแดงเนี่ย เนื้อขาวก็มีแต่ป้าดาวเลือกเอาสีแดงเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะเจ้า กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยนะจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยใครหันหน้ากันวะเนาะ ถ่ายเอาจำเป็นเจี้ยกันเจ้าโอ้ย